สวัสดีครับ มีคลิปน้องๆนักเรียนขอมาหลายท่านหลายคน วิธีแยงเสื้อเครื่องตัดหญ้า ต้นด้ายปลายไหล สมมุติว่าเดิมๆต้นปลายอยู่ สมมุติว่าปลายรอบเครื่องสมมุตินะ สุดๆอยู่ที่ 5,000 รอบ เราจะทำยังไงให้มันปลายไหลไปเกิน 5,000 รอบ 6 7 8,000 9,000 รอบประมาณนี้คือสมมุตินะครับผมคือต้องทำยังไง อันนี้ผมก็พูดในเชิงของผมนะผมก็ไม่ใช่ช่างแต่คือเอาตามที่ประสบการณ์ผมที่เคยทำมา เราไม่ได้หมายถึงว่าเอาไปทำเรือทำอะไรหรือความแรงอะไรทั้งสิ้น แต่เราพูดในเรื่องเชิงที่ว่าทำยังไงให้รอบเครื่องเพิ่มขึ้น รอบปลายเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะพี่นะ มีน้องๆนักเรียนคือสำหรับถ้าพี่ๆท่านอาจารย์ท่านใดถ้าผมผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยมานะที่นี้ ผมก็ไม่ใช่ช่างแล้วผมก็ไม่ได้เก่งอะไรทั้งสิ้น แต่ผมพูดตามประสบการณ์เนาะพี่เนาะ ว่าผิดพลาดไปอะไรยังไง ช่อง ID ไอเสีย นี่คือช่อง ID ไอเสีย อันนี้คือช่อง ID อันนี้ช่อง ID อันนี้คือช่องไอเสีย ประมาณนี้ครับผมสำหรับน้องๆนักเรียนที่กำลังหัดทำเนาะ เห็นขอมาผมก็เลยมาลงวิดีโอให้ ยังไงให้ได้รอบต้น ยังไงให้ได้รอบต้น นี่คือช่องไอเสีย การแยงเอารอบต้นก็คือวิธีการหนึ่งก็คือ เปิดด้านข้าง เปิดด้านข้างซ้ายขวา เปิดด้านข้างซ้าย ด้านข้างซ้ายขวา เปิดประมาณไหนเริ่มแรกให้ไล่เริ่มแรกให้ไล่ออกข้างละ1 มิลก่อน อันนี้แล้วแต่ใครจะไล่มากไล่น้อยแต่คือหมายถึงว่าการเริ่มต้นสำหรับผมที่ผมทำนะ ไล่ออกข้างละ1 มิล ข้างละ1 มิล แล้วมาสังเกตดู ข้างละ1 มิลเสร็จปุ๊บเรามาประกอบกลับเลย แทงออกข้างข้างละ1 มิลแทงออกข้างเอาตะไบหรือว่าที่แยงเสื้อเขาเรียกที่แยงเสื้อหัวคาใบหรืออะไรประมาณนี้ผมแยงออกข้างละ1 มิล ขยายช่องไอเสีย ให้รูมันออกมาด้านข้าง ข้างละ1 มิล มันจะได้อะไรในการแยงข้าง จะได้รอบต้นครับผม รอบต้นมันจะเพิ่มขึ้น กำลังเครื่องรอบต้นมันจะเพิ่มขึ้น มันจะเพิ่มขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัด มันสมมุติเราเดิมๆเราตัดหญ้ามันจะแปดแปดกว่าจะขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าเราแยงด้านข้างปุ๊บ มันจะแป้นแป้นแป้นคือขึ้นตามมือแล้วมันจะขึ้นตามมือเราตรงนี้แหละในการแยงด้านข้าง ถ้าเราไม่พอใจอีกเราก็แยงอีกมาสักครึ่งมิลแต่ไม่ต้องแยงมากจากข้างละ1 มิลให้กลายเป็นเพิ่มมาอีกสักครึ่งมิล เพิ่มขึ้นมานี่คือ1จุด 1จุดของรอบต้น แต่ว่ารอบปลายก็ยังอยู่สมมุติว่า 5,000 รอบการแยงด้านข้าง นี่คือได้รอบต้นแล้ว มันก็จะอยู่ที่ 5,000 รอบเหมือนเดิมมันจะไม่เพิ่มขึ้น หรืออาจจะเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆมันอาจจะนะ ก็จะได้ 5,000 รอบเท่าเดิมแต่ว่ารอบต้นมันจะแป้นแป้นมันจะขึ้นเลย กำลังต้นรอบต้นมันจะมา แล้วก็2ทำยังไงให้ได้รอบปลาย เขาเรียกการยก ช่องไอเสียขึ้น ยกขึ้นยกช่องไอเสียขึ้นเหมือนเดิมครั้งละ1มิล ยกขึ้น1มิล ยกขึ้นมันจะได้อะไร2ละ การยกขึ้นข้าง1มิล1ละ2ละคือมันจะเป็นการ คลายการจุดระเบิดให้เร็วขึ้น จากที่มันลงมาถ้าเดิมๆมันต้องลงมาถึงช่องมันถึงจะคลาย แต่ถ้าเราเปิดขึ้นบนปุ๊บมันก็จะคลายเร็วขึ้น พอคลายเร็วขึ้นปุ๊บ มันก็จะได้รอบปลายกำลังมันก็จะขึ้นยาวลากยาวขึ้นเรื่อยๆ ในการเปิด ถ้าเรายังสุดเราไม่พอใจเราก็ขึ้นอีกสัก1มิลแล้วเราก็มาสังเกตดูความแตกต่าง อันนี้เป็นวิทยาทานเฉยๆนะพี่ไม่ได้คิดว่ามันจะได้ผลจริงเนี่ยไม่ได้จริงแต่คือผมพูดตามหลักที่ผมทำมา เปิดด้านข้างได้รอบต้น เปิดด้านบนได้รอบปลายปลายก็จะไหลขึ้นเร็วขึ้นปลายมันคือมันจะไหลได้ไหลปลายได้ เพราะว่าทำไมมันถึงไหลไปได้เพราะว่ามันเกิดการ คลายการจุดระเบิดได้เร็วขึ้น จากสมมติ 5,000 รอบมันก็จะเป็น 5,000 6,000 7,000 สมมตินะอาจจะได้ถึงนี่หรือไม่ถึงผมก็ไม่รู้แต่คือผมพูดในความอธิบายน้องๆเขา จาก 5,000 รอบพอมันคลายได้เร็วขึ้นมันก็เพิ่มประสิทธิภาพในการคลายเร็วขึ้นมันก็รอบปลายมันก็มาแล้วรอบปลายมันก็เริ่มมา ด้านข้าง เพิ่ม ด้านข้างก็คือได้รอบต้น คือคลายได้เยอะขึ้น รอบต้นคือการคลายไอเสียได้เยอะขึ้น รอบต้นคือการแทงด้านข้าง รอบปลายคือการยกขึ้นยกขึ้นคือการคลายไอเสียให้เร็วขึ้น ยกบนคือคลายไอเสียได้เร็วขึ้น แยงด้านข้างคือคลายไอเสียได้เพิ่มขึ้น ยกข้างแทงข้างก็จะได้ ได้รอบต้นเพราะว่าคลายไอเสียได้เยอะขึ้น รอบต้นมันก็มาแต่ว่ารอบปลายอาจจะอยู่เท่าเดิมแต่ว่าการยกหัวบนยกช่องบน คลายไอเสียได้เร็วขึ้นมันก็อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพในการรอบปลายมันก็จะได้เพิ่มขึ้นตามกำลังเครื่อง อาจจะเพิ่มมา 2-3 พันรอบอะไรประมาณนี้ คือในการเป็นอธิบายจุดหลักๆเฉยๆนะครับผมคือผมก็ไม่ใช่ช่างบอกก่อน พูดตาม ประสบการณ์ที่ผมทำมา คือในการทำเครื่องตัดหญ้า ผมก็ทำเล่นผมก็ไม่ได้ช่างผมก็ จำจากพี่ในกลุ่มเครื่องตัดหญ้ามาเหมือนกัน แต่ว่าก็เลยมาบอกน้องๆที่เขาขอมา ผมก็ มาพูดตามประมาณนี้ ตามนั้น แทงด้านข้างได้รอบต้น เพิ่มแทงการด้านบน ช่องบนได้รอบปลาย ด้านข้างกำลังเพิ่มขึ้น คลายได้เยอะขึ้น รอบต้นก็มา แทงด้านบนได้รอบปลาย เพราะว่ามันคลายไอเสียได้เร็วขึ้น โอเคประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ